หาครู9คนตรงนี้
3 4 ตั้งไม้3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตอนเช้ารีบมาเพื่อที่จะมาซ้อมดรัมเมเยอร์ก่อนเพราะว่าจะแบบอยากมั่นใจกว่านี้เพราะเอาจริงๆก็ยังรู้สึกแบบยังไม่คล่องยังไม่มั่นใจ ระหว่างซ้อมก็คือเรายังไม่เคยลองซ้อมกับชุดเราชุดมันก็จะเป็นกระโปรงยาวๆใช่ไหมแล้วพอท่ามันก็จะมีแบบพวงหลังอย่างนี้ด้วยมันก็แบบอุปสรรคของเราคือที่เรากังวลก็คือมันจะติดชุดเลยหรือเปล่าทำไงดีอ่ะ
ลองอีกรอบไหม
คือลองอีกรอบอ่ะ
แล้วมันก็ติดกระโปรง
มันก็ติดกระโปรงเว้ย
ท่าอะไรท่าอะไร
ท่าทวินอ่ะขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ ไม่ใช่อันที่ยาวที่สุดใช่ปะ
อันยาวที่สุด
อยู่ที่แม็ก แสงแรงมาก
อันนั้นแบบเหมือนเอาแบบจริงเลยอะ
ที่เหลือสีแดงไปร่วมขบวน ต่อต้านสิ่งเสพติดที่เต็นท์นู้นครับ
ก็ตอนเราลงสนามก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นเขาหน่อยแต่อุปสรรคของแบมคือแบบไม่ชอบใส่ส้นสูงไม่ถนัดใส่ส้นสูงเห็นแล้วแบบเดินเดินก็รู้สึกแบบสะดุดบ้าง
S3
สีม่วงไม่พอ
สีเขียว
จุดนี้ไม่เสี่ยง
ตัวนี้จะเดินก่อนหรือจะเดินสุดท้ายสีฟ้าจัดให้เป็นระเบียบนะครับ
ก็เดี๋ยวพอถึงตาเราเขาสั่ง3 4ก็ขึ้น แล้วก็3 4หมุนหน้า step หมุนหน้าเราเลยอ่ะในเซตอ่ะ
รอหมุนกลับมาก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวตีคน
ใช่ไงใช่ไงรอป้ายไปก่อนไง เหมือนเดิมที่ซ้อมเมื่อวานไงเขาอยู่ตรงประธานแล้วพวกแกก็ไออันที่4อันที่5กันอ่ะ
ตอนจบอ่ะมึงเอาที่พวกมึงเตรียมกันอ่ะที่มึงโยนแล้วมึงแบบฟุบฟุบฟ้าฟ้าฟุบฟ้าอ่ะ
เออไม่ต้องสนใจ เออไอรอนแมนอ่ะวันนี้มายัง
เออ นั่นแหละ
ทุกฝ่ายพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่พิธีการ ทำความเคารพท่านประธาน แถว ตรง
กับผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญ มาเป็นประธานในพิธีเปิดกีฬาโพธิสารเกมในวันนี้
เตรียมตัวเดินสวนสนามหน้า เดิน
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ วงดุริยางค์ดรัมเมเยอร์และคณะสีทุกคณะสีนะคะ
สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ กำลังจะเข้า
ซ้าย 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 ขวา ซ้าย
ธรรมดาค่ะ
คุณอายุกูลนายอภิวัฒน์บูรณาสุวรรณ
แถวหยุด 1 2 3 4 5 6 7 8
รับค่ะ สวยงามมากเลย
สำหรับพี่แบมของเรานะคะ หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นหน้า เพราะว่าพี่แบมของเราเนี่ยเป็นกัปตันในรายการเด็กดีนะคะ น้อง ๆ ทุกคนเนี่ยจะต้องเห็นพี่แบมอย่างแน่นอน พี่แบมเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ ของโรงเรียนเรานะคะ
3 4 1 2 3 4 3 4
สวย
สีม่วงขอบคุณ 3 4
ขอบคุณค่ะ โชว์ลีลาได้สวยงามมากเลยนะคะ
ก็พอเราเป็นพาเลทเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีแข่งโชว์เชียร์ลีดเดอร์แล้วก็กองเชียร์ต่อ เราก็รีบแบบว่าถ่ายรูปเล่นเสร็จปุ๊บเฮ้ยสีเราออกมาเชียร์แล้วก็เลยรีบมาคุมสแตนน้องๆ
พร้อมแล้วขอแสดงขอเสียงปรบมือกับสีม่วงเริ่มจับเวลา
สีม่วงให้นะสีม่วงให้ดังๆนะน้อง ไป 1 2 3 4
บอกเลยนะคะเตรียมมากเลยนะคะ ยิ่งคนข้างหน้านี่จารุณีลงไปต้องเอายาดมไปด้วยนะคะ
พอเราคุมน้องเสร็จต่อไปก็จะเป็นหน้าที่เราแข่งต่อและต่อไปก็จะเป็นการแข่งขัน sport dance sport dance ก็คือจะเป็นการแข่งเต้นเป็นทีมทีมก็เลยก็รีบเปลี่ยนชุดเป็นชุดแบบลำลองชุดเต้นอย่างนี้เพื่อที่จะได้ไปแข่งเต้นต่อ
เร็วเร็วเร็วแบลเขาพูดด้วย อย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่ง แป๊บนึงใจเย็นๆเพื่อน
ออนตรงคือไม่มีเวลามาซ้อม sport dance เลยระหว่างช่วงที่เขาซ้อมกันแล้วก็มาซ้อมเอาก่อนแข่งแป๊บนึงแล้วก็ไปสดเลยค่ะในสนามเพราะเอามันอยู่แล้ว ตอนนี้กำลังจะลงแข่ง sport dance แล้วค่ะเป็นเต้นแข่งเป็นทีมทีมเดี๋ยวไปดูว่าแบบจะเป็นยังไงบอกตรงๆก่อนว่าไม่ค่อยได้ซ้อมเลยก็แถๆตามเพื่อนไป
ความยาวของมือ สีเขียว มาแค่นั้นเหรอครับ ต้องรอเพลงป่ะสีม่วงมาพร้อมกับเสียงนกหวีดขอเสียงตบมือต้อนรับสีม่วงหน่อยครับ อาจจะเป็นเพราะว่านักเรียนอาจจะซ้อม
ตอนแข่งคือต้องคิดว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องไปสนุกต้องแบบเพลิดเพลินแน่ๆไปถึงปุ๊บร้อน ร้อนมากร้อนแบบเหงื่อท่วมหน้านี่พังอะแล้วมันก็พอร้อนแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราแบบเหนื่อยแต่ก็สู้ต่อเพราะว่า ปีหนึ่งปีสุดท้ายแล้วด้วยก็เอาเต็มที่ค่ะกัดฟันสู้ค่ะเป็นไงก็เป็นงานเราเป็นลมก็เป็นลมไปเลยไม่เป็นไร เราฟิต
ครูอยากลงไปเต้นบ้าง แต่ถ้าก่อนจะไปเต้นต้องเรียกรถพยาบาลมาก่อน
สีม่วงยอมทิ้งวินมาเลยนะคะเนี่ย
สีเหลืองว่าไงสีเหลือง สีแดงสู้ไม่สู้ สีม่วงว่าไง สีฟ้า
ก็เอาเต็มที่ค่ะกัดฟันสู้ค่ะเป็นไงก็เป็นงานเราเป็นลมก็เป็นลมไปเลยไม่เป็นไร เราฟิตเราฟิต โอ้ยจะเป็นลมอ่ะ เราฟิตเราฟิต สภาพตอนนี้คือแย่แล้วอะ ตอนนี้คือแบมเพลีย เพลียมากเพราะว่าเพิ่งจะเสร็จพาเลทเป็นดำไปแล้วมันก็ยืนกลางแดดนานอ่ะเนาะแล้วมาลง sport dance ไปเต้นกลางแดดอีกคือตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกินข้าวเดี๋ยวพักแล้วอะไรเงี้ยผมแบบ ไม่ไหวแล้ว กีฬาสีแบบว่าสำหรับเด็กอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนแบบ อยากเข้าร่วมอ่ะเพราะว่ามันทำให้เราแบบ ได้ enjoy ได้สนุกได้เข้าร่วมมันทำให้เราเอาง่ายๆคือไม่ต้องเรียนเยอะอ่ะเหมือนแบบเฮ้ยเรามาโรงเรียนเราไม่ได้มาเรียนอย่างเดียวเรามาทำกีฬาเรามาทำกิจกรรมด้วยกันเรามา ร่วมฝึกซ้อมอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ enjoy แล้วก็มีความสุขอะค่ะแล้วมันไม่ต้องเครียดมากมัน relax ดีอะแบบว่ามันชอบตรงนั้นก็หลังจากที่เราสนุกสนานแล้วก็ใช้เวลาฝึกซ้อมกับกีฬาสีมานานพอสมควรตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาที่เราจะต้อง ให้เวลากับหนังสือจริงๆบ้างแล้วสำหรับเด็กแอดมิชชั่นทุกคนแบมมั่นใจว่าตอนนี้ก็คงจะกำลังเครียดแล้วก็แบบใกล้สอบแล้วด้วยคือไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าอยู่แต่กับหนังสือหรือว่าใช้เวลากับหนังสือจนเกินไปอยากให้เรามีเวลา relax มากเราจะได้ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขในชีวิตไม่จำเป็นต้องเครียดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าแบบว่าอะไรที่เราเครียดมากเกินไปจะทำให้เรา ไม่เต็มที่กับมันแล้วทำให้เราแบบว่าไม่มีความสุขใช้ชีวิตให้คุ้มค่ะชีวิตเราไม่ได้มีแค่แอดมิชชั่นอย่างเดียวเรายังมีอย่างอื่นอีกเยอะที่เราจะต้องทำแล้วก็ relax enjoy กับชีวิตค่ะเพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้แหละจะเกิดกับเราแค่ครั้งเดียว สู้ๆไปพร้อมกันค่ะเราจะต้องแอดติดแน่นอน
ข้อสุดท้าย ตอบสี่ป่ะ ความแจกแจงปกติอะ ตอนแรกคิดไม่ได้เว้ยแต่รับจับลบไปลบมาแล้วก็ได้เว้ยไม่รู้
แต่ไม่รู้ว่าถูก
ในส่วนของ o-net วิชาคณิตเนี่ย เนื้อออกจะมาออกแค่เลขหลัก ม.4 แล้วก็ม.5 เท่านั้น จะจบตัวนั้น แล้วในหัวข้อเลขหลักมันก็จะไม่ลึกด้วย บทมีอะไรบ้างใน scope ม.4 เซต ออกเรื่องอะไร แผนภาพเวน union intersect จำนวนสมาชิกซึ่งสูตรออกตรงๆออกตรงๆเลยไม่ซับซ้อนใดๆทั้งสิ้น reasoning ก็คือการอ้างเหตุผล มีสองแบบปรนัยกับนิรนัยต่างกันยังไงไปดูดีๆใช้แผนภาพเวนเป็นหลักเห็นภาพออกไหมไก่มีสี่ขานวลมีสี่ขาอันนั้นเป็นไก่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ จะออกประมาณนี้ใช้แผนภาพเวนก็ได้ใช้ตรรกศาสตร์เข้ามาช่วยก็ได้ส่วนจำนวนจริง เน้นเรื่องสมการค่าสัมบูรณ์ หรือแยก fac บางปีแยก factor ธรรมดาเลยบางปีไม่เจอเศษเหลือด้วยซ้ำแยก factor พหุนามกำลังสองกำลังสาม สมการกำลังสองมีกี่แบบอะไรอย่างเงี้ยออกไม่ลึกบางปีไม่พูดถึงค่าสัมบูรณ์ด้วยซ้ำส่วน expo จริงๆมันคือเลขยกกำลังอะ จริงๆมันไม่ถึงขนาด expo นะมันคือเลขยกกำลัง เป็นความรู้มอต้น โดยซ้ำส่วนฟังก์ชัน จะชอบถามว่า ความสัมพันธ์ตัวไหนเป็นฟังก์ชัน แล้วก็ถามกราฟ ฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์ตรงนี้กราฟเป็นรูปยังไงรูปตัว V พาราโบลาหงายพาราโบลาคว่ำเป็นกราฟเบื้องต้นฟังก์ชันเน้นเรื่องไหนดูดีๆส่วนตรีโกณตามมาทุกอันเลย แต่จะบอกว่า อันเนี้ยแค่อัตราส่วนตรีโกณเอง ไซน์ข้ามฉากคอสที่ฉากแทนข้ามชิดอาจจะมีมุมก้มมุมเงยไม่มีสูตรประยุกต์ รู้สึกจะมีบางปีแค่มุม 2A อะไรนิดหน่อยอาร์เอิร์กอะไรไม่มีกฎของไซน์ของคอสไม่มี หรือจะอ่านไปคร่าวๆก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเน้นที่อัตราส่วนตรีโกณมิติ มุมก้มมุมเงยภาพคือโจทย์จะชอบวาดสามเหลี่ยมมาให้และให้เช็คมุมเช็คอะไรความยาวด้านข้ามชิดฉากอะไรยังไง scope คือประมาณนี้ส่วน ซีรีส์กับ sequence ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกาหลีนะ ซีรีส์ตรงนี้ เป็นลำดับและอนุกรมลำดับและอนุกรม เลขคณิตเลขาคณิตเบื้องต้น ไม่มีผลบวกอนันต์ไม่มี telescopic ไม่มีอะไรเลยหาพจน์ที่ n หาผลบวก n พจน์แรก เลขคณิตกับเลขาคณิต เลขคณิตกับเลขาคณิตแค่นั้นเอง ที่จะต้องเน้นอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของซิกมามาด้วยสูตรซิกมาเบื้องต้นกันไว้ก่อน กันไว้ก่อนเนาะมันอาจจะไม่ได้เน้นบ่อยแต่กันไว้ก่อนว่าซิกมาสูตรที่จำผลบวกกำลัง1กำลัง2กำลัง3จริงๆถ้าเกิดน้องที่เรียนลิมิตที่อนันต์ในเรื่องลำดับอนุกรมของสายวิทย์มาแล้วที่เป็นเลขตัวลำดับอนุกรมตัวยากนะหนูจำสูตรซิกมาได้อยู่แล้วแต่น้องสายศิลป์เพิ่มสูตรซิกมาสักนิดหนึ่งเนาะเพิ่มเติมไปแต่2ตัวนี้เน้นแน่ๆ ความน่าจะเป็นก็เป็นความน่าจะเป็นอย่างง่าย แต่ก็ระวังนะที่พี่เตือนไว้ตั้งแต่ pat 1กับ9วิชาสามัญแล้วว่ามันเป็นบทที่คิดเลขได้เร็วโยนลูกเต๋าทอยลูกเต๋าหยิบแล้วใส่คืนไม่ใส่คืนคนนั้นอยู่แถวหน้าแถวหลังอะไรยังไงอ่านให้รอบคอบ คิดเลขเร็วไม่มีการแก้สมการแต่จะผิดง่ายรอบคอบสำคัญที่สุดสำหรับ o-net เพราะมันไม่ยากถ้าเนื้อหาแม่นตามนี้สอบ2ฉบับมาแล้วตรงนี้หนูทำได้คะแนน พูดจริงๆนะเกิน90จาก100สบายสบาย o-net เนี่ยมีทั้งหมดยังไม่ได้พูดเนาะ40ข้อ ใช้เวลา2ชั่วโมง ซึ่ง ทันเกินทัน